ค่ะสวัสดีจ้าจ้า จ้าเซลแตงโมคูโบต้าบ้านดุงเนาะจ้า มื้อนี้เนาะจ้าแตงโมก็จะพามาเบิง รถไถเนาะจ้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะจ้า จ้าเดี๋ยวโมพายังเบิงเนาะจ้า ตอนนี้ก็จะมีรถไถมือสองนะจ๊ะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะจ๊ะเอากลับกล่องเลย จ้า ก็จะมีรถไถมือสองนะจ๊ะทยอยเข้ามาเรื่อยๆเนาะจ้าบ่ว่าจะเป็น40 50เนาะจ้า MU 55เนาะจ้า แตงโมกำลังสิย่างพาลูกน้อง พาลูกค้าไปเบิ่งเนาะจ้า อันนี้ช่างของเฮาเนาะจ้ากำลังลองรถนะจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงเนาะจ้า เดี๋ยวหันเกิดว่า4 โมงแลง เราจะ5 โมงเนาะจ้าจะมีการ ทยอยเอารถขึ้นรถขนส่งประมาณนี้ เดี๋ยวแตงโมจะพามาเบิ่งบรรยากาศอีกเทื่อนึง จ้ะอันนี้เป็นอุปกรณ์มือสองจ้าที่เราจะเอาไว้ขายไปพร้อมรถเนาะ จ้ะ จ้ะ ช่างของเรากำลังลองรถอันนี้เป็นหลังร้านแล้วจ้า เป็นช่างที่กำลังเฮ็ดสีรถเฮาแล้วก็ช่างที่กำลังลองเครื่องรถจ้ะ อันนี้เป็น36แรง จ้ะช่างกำลังลอง อันนี้50แรงเนาะจ้ะอันนี้เป็น50แรงยังไม่ปรับสภาพเนาะ จ้ะ แต่ว่านี่ปรับสภาพแล้ว ยังแต่ขัดล้อจ้ะ เซลอ้อม จ้ะ อันนี้ MU 55เนาะจ้า MU 55สำหรับลูกค้าสอบถามมาว่าตอนนี้รถรุ่นใหญ่มีรุ่นใดแน่เนาะจ้าก็จะมีMU 55แล้วก็49เนาะจ้า จ้ะอันนี้55 49แต่ว่ารถรุ่น M ก็ดาวอยู่ประมาณ 6-7 หมื่นจ้ะ ประมาณ 6-7 หมื่นอันนี้ก็55จ้ะ55เนาะจ้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อันนี้จะเป็น40แรง จ้ะแต่ว่างามอยู่เด้คันนี้ ตอนนี้ก็40แรงเนาะจ้ะกระดาวเริ่มต้นอยู่ หมื่น 20,000 30,000จ้ามือสองสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแบบว่า รถมือสองดาวต่ำเนาะจ้า40แรงตอนนี้ฟ้าวติดต่อเข้ามาเด้อจ้า ก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่า ลูกค้าบางกลุ่มเขาเจ้าก็สิบ่ทันได้อยากใช้รถไถเนาะเฮาก็จัดโปรดาวต่ำนะจ้าช่วงนี้นี่ล่ะจ้าสำหรับลูกค้าท่านใดบอกว่าช่วงใดดาวต่ำโทรมาบอกแหน่เด้อคันโมบ่ได้โทรไปก็โทรมาเด้อจ้า จ้า40แรงดาวถูกมากดาวอยู่หมื่น 20,000 30,000จ้าแล้วแต่คันจ้า ช่วงนี้ล่ะจ้าช่วงรถไถมือสองถูกลงนะจ้า จ้าเพราะว่าเฮาเคยคุยกันไว้เนาะว่า ช่วงใดดาวถูกบอกแน่เด้อจ้าตอนนี้โมก็มาแจ้งข่าวสารแล้วนะจ้า จ้ารถมือสองดาวถูกนะคะช่วงนี้ราคาก็ถูกลงนะจ้า แต่ว่าคันวิทย์ช่วงเดือนนี้ไปแล้วนะจ้า ก็อาจจะเป็นราคาเก่าจ้า จ้า อันนี้ช่วงนาทีทองเนาะจ้าโอกาสดีจั่งใดเฮาก็เตรียมไว้ใช้เลยดีกว่าจ้าบ่ต้องรอช่วงที่แบบว่าเฮาจำเป็นต้องใช้จ้าก็คือเตรียมไว้ใช้เลยจะดีกว่าเพราะว่า ช่วงเนี้ยหั้นมันลดราคามันก็คุ้มเฮา จ้าคันแม่นรอช่วงนั้นก็สิได้ขายน่าจะเป็นราคาเก่านะจ้าราคาเก่าที่เราเคยมาสอบถามกันเนาะจ้าตอนนี้ก็ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่400,000ต้นๆนะจ้า 420,000 430,000ก็มีนะคะ จ้า ได้ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานไถตัวหนึ่งเนาะจ้า รถส่วนมาก40แรงของเฮาจะเป็นรถ อันนี้หลังคาบ่มีจ้าเฮาบ่ต้องสนใจเด้อจ้าเขาเจ้าจะเปลี่ยนอันใหม่ให้บ่ต้องห่วงว่ามันจะห่างเนาะจ้า40แฮงของเฮาเนาะจ้าตอนนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 20,000 30,000จ้าแล้วแต่คันเนาะจ้าอุปกรณ์ที่สิได้ก็ได้ใบมีดด้านหน้าผานไถลอตเตอรี่คันสมบ่แม่นลอตเตอรี่แล้วจ้าใบมีดด้านหน้าผานไถจ้าส่วนลอตเตอรี่นั้นซื้อเพิ่ม 30,000 สมมุติว่ามีงบ 50,000นี่ก็ได้อุปกรณ์ครบไปเลยได้จ้าช่วงนี้ ใบมีดด้านหน้าผานไถลอตเตอรี่ไปเลยถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามีงบอยู่ประมาณ 50,000เนาะ จ้า สิไปเบิ่งหยังอีกเบิ่งคันนี้ก็แล้วกันจ้า จ้า คันนี้ก็สภาพงามอยู่ จ้าแต่ว่าบ่สู้คันนี้เด้ จ้า สำหรับลูกค้าท่านใดเนาะจ้าเข้ามาบ่ทัน แตงโมไลฟ์สดเนาะจ้ากะคันเบิ่งย้อนหลังกะโทรหาแตงโมได้คือเก่าเนาะจ้า โทรมาสอบถามได้จ้าช่วงนี้40แรงเยอะจ้า แล้วก็มีเครื่องอัดฟางมือสองเนาะจ้า HB 130จ้า ราคา200,000นิดๆจ้า มาเอาไปไว้ใส่เนาะจ้า HB 130รถเกี่ยวยันมาก็ยังมีเนาะจ้า คันนี้บ่ทันได้มีคนจอง ราคาจะประมาณ200,000กว่าบาท จ้ะ อันนี้ก็40แรง แล้วก็ตัวนี้เนาะจ้าเป็นรถที่เข้ามาใหม่เนาะจ้า50แรงเนาะจ้า อันนี้เพิ่งมาเมื่อเช้า ช่างก็จะทยอยล้างเนาะจ้าแล้วก็เอาขึ้นไปไว้ข้างบนเนาะจ้าไว้ให้ลูกค้าที่มาร้านมาเลือกมาชมเบิ่งเนาะจ้า จ้า สภาพสีสวยมากเลยเด้อจ้า เครื่องไม่มีเยิ้มนะจ๊ะเครื่องดีสีสวยจ้า สภาพงามๆเลย50แรงเนาะจ้ารับรองว่าเข้ามารอบนี้บ่มีผิดหวังจักคันจ้าเพราะว่ามีแต่คันงามๆ จ้า คันนี้ก็50แรงเนาะจ้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ จ้ะ รถเกี่ยวก็มีเนาะจ้าอยู่พู้นเนาะ จ้ะ กะหั้นสมมุติว่าลูกค้ามาแล้วเนาะจ้ามาจองเนาะจ้า สมมุติว่ามาจองแล้วเราก็สิบ่ได้ส่งไปสภาพแบบนี้เราก็มีปรับสภาพให้คือเก่าจ้ะ รถแมคโครก็มีเด้อจ้า ราคาจั่งใดโทรมาถามแตงโมอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้าเพราะว่า ข้อมูลมันอยู่ในโทรศัพท์แหมจ้า โมเบิ่งบ่ได้โมคาไลฟ์อยู่ จ้าเดี๋ยวจั่งโทรมาหาโมอีกเทื่อหนึ่งรถแมคโครคันนี้เนาะจ้า ป๋าเลากำลังจะสตาร์ท ค่ะคูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะจ้า มีรถให้เลือกหลายคือเก่าเนาะจ้าบ่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งมือสองนะจ้าโทรมาสอบถามกันได้คือเก่าจ้า อย่าต่ำเด้อ <laughs> อันนี้32แรง รุ่นเก่านะจ้า จ้าสำหรับไลฟ์นี้เนาะจ้าแตงโมต้องขออนุญาตลาไปแล้วนะจ้า ไว้เจอกันใหม่จ้าคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้านะคะขอบพระคุณที่รับชมจ้าสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาเด้อจ้าจะได้บ่พลาดคันงามๆจ้า ใส่เหล้าใส่เหล้า